บอยเปิด บอยเปิด
เมื่อกี้ผมฟาวได้4 แต้ม4 แต้ม
ทำไมอ่ะ
ไม่ผมอยากรู้เมื่อกี้มันขาดยัง ขาด2 ลูกยัง เซ็งเลยเฮ็ดเอาใหม่แล้วกัน โอ้โหเปิดดีชิบหาย เริ่มใหม่เริ่มใหม่เมื่อกี้ โอ้โห หลุมเนี่ยประจำเลยต้องแทงบางเผื่อบางไว้เลยแม่งชอบเซออก
เฮ้ยแย่แล้ว ยุ่งเลยแทงนี้เสือกไประเบิด
ดำก็ได้ชมพูก็ได้ แทงดำได้ชมพูหลุมแทงหลุมนี้
แทงลูกนี้เสือกไประเบิด
โอ้แรงไปกระดอเอ้ย
8 แต้ม
โอ้โหนิดเดียวอ่ะ อะไรนะ
8 แต้ม
8 แต้ม 5เฮ้ย
โอ้โหลงไปนี่แม่ง น่าลงชิปเป้งเลย
สวยมากเลยแค่ ลูกนี้สู้ดีไหมลงได้น้ำเงิน ลูกนี้ปลอดภัยกว่า โอเคหนีไปก่อน เซฟจริงๆ เซฟไว้ก่อนครับเรา เกมนี้เรา ไม่อยากแพ้
อ้าว อ้าวงี้ก็สวยดีครับ
หลุมไหนวะ
หลุมกลางนี่ครับ
ไม่ได้ติด พี่ต้องกันผมแล้ว ผมยาวอะได้อยู่นะ ไม่ได้ปิดหมดครับ พี่ไม่กันแล้วจะเสียใจนะ เอาแล้วตาผมเริ่มกลับมาแล้วนะ กว่าจะจูน คิดถูกแล้วพี่ โอ้โหถ้าสู้ลูกนี้จ่อหลุมกลางแน่นอน จะบ่อยก็น่าเกลียด หลังชมพูก็เสี่ยง ลูกนี้โดนลูกนี้ลงหลุมกลางได้นะเนี่ย เห็นไหมพี่เห็นไหม trick shot บอกก่อนนะไม่ได้มั่ว โอ้โห ผมบอกก่อนเลยนะ
จ้าจ้า จ้า ทิชช็อตเลยฮะ
ใช่ โอ้โห สองเซนสองเซน ได้แต้มเดียวแค่ trick shot เอง9 แต้มแล้วครับ น้ำเงินหยุดเบรกไว้เยี่ยมพอดีคำครับ ลงได้น้ำเงิน10 แต้ม นั่งตรงเป็นท่อเลย
ฝืนเหรอฝืนเหรอ
ยิงเต็มใบมันไม่ลงเองกระจอกขึ้นมา
ฝืนเหรอ คุณฝืนเหรอ
10 แต้ม กระจอกมากเลย ไม่ได้ดึงบางตัว เน้นแค่ลงยังไม่ลงเลย เฮ้ยพี่โหไซส์หนีหลบ หลบไม่จ่อผมสุดท้ายก็ โอ้โหลงได้แต้มเดียว ไม่คุ้มเลย ลงได้เขียวแต้มเดียว ไม่ลงจ่อหมดเลย ไม่มีความคุ้มเลย หนีไปก่อน ได้ไม่คุ้มเสียครับ ต้องเล่นรอบคอบหน่อยเกมนี้นำตั้ง10แพ้อีกไม่ได้ เอาแล้วเขาเสี่ยงเขาซ่าเขาซ่า
กลัวที่ไหนล่ะ
ลูกนี้ครับชนดำระเบิดแดงไปให้หมดเลย โหไม่โดนอะไรเลย ชมพู โอ้โหชมพู ชมพูได้แต้ม11 แต้มแทงทีละเม็ดเลยกู11 11เฮ้ย
อย่าไปเตะเออเฮ้ยมีฟุกเว้ย มีฟุกเว้ย ขอโทษครับ
แต้มหายไปครับคนละหนึ่งครับ แต้มหายไปก่อน ลงได้ชมพูได้6 6 แต้ม โอ้ย6 แต้มแล้วเว้ย เกมนี้สูสีมากครับหลังดำไปเลย หลังดำไปโอ้โห เย็ดเป็ด ชนเขียวครับ
ตอนนี้ก็ถึงกับร้องแล้วครับเย็ดเป็ดเลยครับท่านผู้ชม ตบลูกนี้เขาลงเขายิ่งช้ำใจใหญ่เลยครับท่านผู้ชม
โอ้โห ดำยากครับ
ดำยาก
ดำยาก
ดำยากก็ต้องน้ำเงินดิครับ ไม่ได้มันบังคับให้เล่นดำอ่ะ
เอาเลย อ๋อหลุมนู้นไปเลยใช่ไหม อ้าวหนาไป ลูกนี้ครับทำยังไงลูกนี้จะวางสนุก ได้ไหมเหรอ ได้อยู่นะ
ได้หนึ่ง 7 แต้ม
กลัวแม่งชนกันนิดหน่อย โอ้โหเละเปล่า7 แต้มนะ กันโง่ลูกเขียวต้องมาสู้ลูกเขียวกันอีก โอ้โหกันดีชิบหาย
ร้องกันดีอีกแล้ว
ทำอะไรเนี่ย
ร้องกันเฮ้ย
มาสู้กันทีละเม็ดเหรอเนี่ย ดูไซส์ปิ๊งหนีโอ้โหเป็นไงเล่าหลังน้ำเงินไปเลย
วิ่งหนีเหรอ
กันหรือสู้ดูไม่ออก ที่รู้ๆจอ มายังพอแทงเป็นอยู่ หลังน้ำตาล
น้ำตาล
โอ้โหมันโดนบางไปหน่อย
ลองน้ำตาล <laughs>
12
ลองน้ำตาล <laughs> ลองน้ำตาล
โอ้โหโดนเลยกู10 แต้มครับ
ลองน้ำตาล
โอ้โหกันไม่ดี กันหรือเข็นไปจ่อไม่รู้ตะกี้ โอ้โหเลยไปหน่อยครับยากเลย14นะของพี่14แล้ว สูสีครับลูกนี้จะเช็ดหรือเปล่า เช็ดจริงๆด้วยยัดแค
โอ้โห่ ท่านผู้ชม
19
ลูกนี้เช็ดลงครับ
ลงชนะไป ชมพูวัดใจ ชมพูวัดใจ
โอ้โห
ตั้งโลกครับแม่ง เอสเป็ดเลยโก โอ้โห
ดูดิครับท่านผู้ชมโอ้โห
กั นผ้าทีเดียวอ่ะ กันเขียวผ้า ชนะเลย